อะไรเอ่ยหอมอร่อยไม่ต้องไปกินไกลถึงเกาหลี น้ำชงน้องใหม่ของปนันชิตาเลยค่ะ บอกเลยว่าเขาเพิ่งเข้าโกดังสดๆร้อนๆน้องคนแรกนะคะ น้องสีเหลืองเขาเป็นนมกล้วยหอมอร่อยเหมือนไปกินที่เกาหลีเลยค่ะทุกคน แล้วน้องสตรอเบอรี่ก็ไม่น้อยหน้าเลยนะคะ นมสดสตรอเบอรี่หอมอร่อยสดชื่นสิ่งสำคัญที่ขาดไม่ได้เลยเขาดีต่อสุขภาพค่ะเพราะเขาใช้สารให้ความหวานเป็นหญ้าหวาน อร่อยขนาดไหนไม่เชื่อลองมาฟังจากปากแม่หน่อยดูค่ะ
โอ้โห วันเดียวหมดแน่ ๆ เลยแบบเนี้ย เพราะว่ามันอร่อยมากทุกคน มันเป็นนมสด ทุกคนเข้าใจคำว่านมสดไหมอะแล้วที่สำคัญรสชาติอร่อยแบบไม่มีน้ำตาล ใช้หญ้าหวานแทนน้ำตาล ไม่ได้ใช้น้ำตาลสังเคราะห์นะคะ ไม่ได้ใช้ความหวานจากการสังเคราะห์มาเลย คือธรรมชาติธรรมชาติกินไปไม่ทำลายสุขภาพ แล้วก็ได้กินของหวานแบบมีความสุขไม่เป็นภาระต่อร่างกายด้วยค่ะ นมสดกล้วยและก็นมสดสตรอเบอรี่ที่แบบอร่อยมาก ดูจากหน้าสิอร่อยมาก